นานมากเลยนะกว่าจะแกะเสร็จนะครับ
โอเค อาจารย์ขออนุญาตสุ่มวงล้อเลยนะคะ
ทีนี้อาจจะ สาเสียงสลิดเยอะสักหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย
อ่ะกลุ่มที่หนึ่งนะคะนำเสนอนะคะก็คือ กลุ่มของนางสาวพานุมาตรเกลิกชัยวันแล้วก็ นางสาวสุธิดานิกราเจนะคะ แล้วก็ ตัวเนี้ยในส่วนของการนำเสนอ นักเรียนนักศึกษาจะต้องมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมดนะคะในการนำเสนออ่ะพร้อมหรือยังพานุมาตรพานุมาตรมาหรือยัง
มวยจบคนไม่จบเกิดบู๊เดือดนอกสังเวียนเป็นการละ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะลงหน้าการนำเสนอแล้วก็หนูแชร์หน้าจอได้เลยนะคะ
ก้าวร้าวขณะที่ผู้ชมเริ่มทยอยออกจากสนามพี่เต้เจ้าของเพจ
โอเคค่ะ
ทู ไฟ ฟอร์ ไรท์ บายกรรมการเต้จู่ๆถูกคู่กรณีพุ่งเข้าใส่บอลมาเต็มแรงโดยที่พี่เต้ไม่ทันตั้งตัวที่ต่อไปนี้คือภาพเหตุการณ์บางส่วนที่บันทึกได้ฝั่งคู่กรณีหลังจบเหตุการณ์แจ้งคุมสถานการณ์เท่านั้น
เห็นค่ะลูก เห็นชัดเจนค่ะลูก เก่งมาก ฝึกไว้จะได้เก่งๆ
ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าประหลาด
เตือน ไทยเงียบเลือดไปเลี้ยงสมองเป็นตัวใครที่มาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกจำไม่ได้ลองบันทึกไว้แล้วกัน ฟังซ้ำได้ถ้าดูถูกเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมนะครับช่วยแชร์ให้เพื่อน ที่รักได้รู้ด้วยนะครับ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ว่าเป็นเรื่อง ซื้อที่นะ นะครับ หนึ่งนะครับ
<laughs>
สาม
อ่ะเพื่อนๆ ได้ยินเพื่อนนำเสนอชัดเจนไหมคะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้ feedback ว่านักเรียนนักศึกษาจะต้องหาข้อมูลในลักษณะยังไงอะไรแล้วแต่นะคะ แต่ว่าให้โจทย์ไปแล้ว ให้นักเรียนไปตีโจทย์กันเองว่า จะต้องไปหาข้อมูลแบบไหนมานะคะ แล้วก็เป็นลักษณะการนำเสนอเนี่ย เราต้องการที่จะนำเสนอในเรื่องอะไรให้เพื่อนฟัง นะคะ ต้องดูเรื่องที่อาจารย์กำหนด แล้วก็สิ่งที่สำคัญคุณรับฟังแล้วคุณได้อะไรจากเรื่องนี้นะคะ คนนำเสนอเนี่ยต้องการสื่อเรื่องอะไรนะคะ เนี่ยอาจารย์กำลังจะถามว่า เมื่อสักครู่สิ่งที่เรารับฟังนะคะ จากพานุมาตร พานุมาตรใช่ไหม อ่าหนูพานุมาตรนะคะ พานุมาตรพานุมาตรแล้วก็สุทธิดา เขาได้ทักมาถามอาจารย์ก่อนล่วงหน้าว่าอาจารย์คะช่วยดูให้หนูหน่อย ว่ามันได้ไหมในข้อมูลนี้ ก็คือในเชิงของอาจารย์นะ ถ้านักเรียนนักศึกษามีความรับผิดชอบ อ่า ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรมากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่ คุณจะใส่เนื้อหามากน้อยขึ้นอยู่กับแล้วแต่คุณ มันเป็น skill แต่ลักษณะของการนำ Presentation ที่ดีเนี่ยนะคะ จะต้องไม่เกิน สิบสอง สไลด์ แล้วก็ present ห้าถึงสิบ นาทีไม่เกินนั้นนะคะ แล้วก็การสื่อสารที่ดีเนี่ยคือรวบยอด เราต้องการที่จะสื่อเรื่องอะไร ทีนี้อาจารย์จะถามว่า ทำไมหนูถึงเลือกอที่จะนำเสนอ อดาราท่านนี้ อ๋อ ความน่าเชื่อถือหนูดูจากสถิติใช่ไหมคะ แล้วก็พูดง่ายๆก็คือ นั่นแหละค่ะ ผลงานการแสดงทำไมอาจารย์ให้ยกดารานะคะ คนมีชื่อเสียง อินฟลูเอนเซอร์ดังๆ มันมันก็คือเป็นลักษณะของการสร้างความน่าเชื่อถือก่อน เดี๋ยวอาจารย์ฟังทุกคน present เสร็จเดี๋ยวอาจารย์มีคลิปวิดีโอเปรียบเทียบให้ดู นะคะว่าลักษณะของ ถ้าคนธรรมดาโฆษณากับ อินฟลูเอนเซอร์หรือดาราดังๆที่เขาโฆษณามันมีความแตกต่างกันอย่างไร นะคะ เดี๋ยวอย่างเงี้ยแล้ว ตัวเนี้ยมันเหมาะกับเพศอายุช่วงไหนนะที่ใช้ โอเค หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปถูกต้องไหมคะ โอเค ถือว่าเราเข้าใจอยู่เนาะว่าลักษณะ ทีเนี้ยหนูดูรูปแบบผลิตภัณฑ์เขารู้สึกเป็นยังไงลูก อืม อ่ะ หนูลองเปิดดูที่ดูดูเปิดแชร์รูปผลิตภัณฑ์ขึ้นมาให้ดูหน่อย แชร์รูปผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะถามอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ละคน อ่ะเราจะได้ดูนะคะ ข้อเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เราออกแบบแล้วก็สิ่งที่เขาออกแบบมาเป็นเนี่ย หนูดูนะคะ นักเรียนนักศึกษาดูค่ะ อ่า รูปแบบผลิตภัณฑ์หรือการออกแบบเขาไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยนะ อันนี้ตรงๆตายตัว มันจะมีอยู่เก้าส่วนใช่ไหม ที่ที่อาจารย์เคยสอน เก้าส่วนในที่นี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ชื่อ ชื่อของแบรนด์สินค้า นะคะ สอง โลโก้แบรนด์ใช่ไหม สาม รายละเอียดของแบรนด์ มีรายละเอียดชัดเจนถูกต้องไหมคะ สี่ ขนาดบรรจุภัณฑ์ มีใช่ไหม เออ ห้า วิธีการใช้ หก ผู้ผลิตสินค้า มีอะไรอีก เจ็ด รูปลักษณ์ที่เกี่ยวกับรูปสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ มันก็จะไล่เรียงลำดับอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยไม่มีความยากเลยนะคะ อยู่ที่หนึ่งหลักคุณภาพสองนะคะ ถ้าผลิตภัณฑ์คุณดีคุณไม่ต้องอะไรเยอะแยะเป็นการบอกต่อ อ่ะ อ่ะ ปรบมือให้กับกลุ่มนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวกลุ่มต่อไปเลยนะคะ เยี่ยมมากลูก ก็เอาไปปรับใช้นะลูกนะ